ลือข้ามปี iPhone 17 อาจจะมีการอัปเกรดในเรื่องของ RAM ให้มามากถึง 12 กิก เพื่อรองรับฟีเจอร์ AI ที่จะมีให้ใช้บน iPhone ในอนาคตครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Apple เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone 16 Series ในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ถึงนี้นะครับ และมีข่าวลือใหม่นะครับว่าทั้ง 4 รุ่นในซีรีส์นะครับจะมาพร้อมกับแรมขนาด8 กิก ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ แต่สิ่งที่น่าสนใจข้ามปีไปเลยก็คือในปีหน้า สำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone 17 ที่จะมาพร้อมกับแรมมากมายถึง 12 กิก การเพิ่มแรมในครั้งนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยี AI ที่ Apple นะครับนำมาใช้ในโทรศัพท์มือถือ iPhone 16 Series ซึ่งจะมีฟีเจอร์ Apple Intelligence นะครับที่จะยังคงเน้นในเรื่องของประมวลผลนะครับ ระบบคลาวด์แต่ในส่วนของ iPhone 17 เนี่ยที่จะเปิดตัว เป็นปีแห่ง AI ในปีหน้านะครับ จะทำงานบนตัวเครื่อง on driver เลยนะครับ หรือ on device เนี่ย ได้มากขึ้น ซึ่งทำให้ต้องใช้ RAM นะครับค่อนข้างสูงเพื่อตอบสนองต่อการประมวลผลของ AI ความเคลื่อนไหวนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่า Apple เนี่ยกำลังจะปรับตัวนะครับให้ทันกับคู่แข่งอย่าง Google ซึ่งได้มีการเพิ่ม RAM ให้กับ Pixel 9 Series ที่เปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา โดยจะมีการจัด RAM นะครับในส่วนหนึ่งนะไปใช้ในแอปพลิเคชัน AI โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางใหม่สำหรับโทรศัพท์มือถือ iPhone ในการรองรับเทคโนโลยี AI ที่ต้องมีการประมวลผลที่มีความเร็วที่สูง หากข่าวลือเรื่องนี้เป็นจริงนะครับ เชื่อกันว่า iPhone 11 ที่จะมีการเปิดตัวในปีหน้านั้นจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Apple ในการพัฒนาฮาร์ดแวร์เพื่อรองรับระบบ AI ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ครับ และเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นอะไร ถ้าหาก Apple นั้นนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในโทรศัพท์มือถือของตัวเอง เราคงจะได้เห็นนะครับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของ iPhone และลูกเล่นในการใช้งานที่มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย